จาก ไม่มีวันตลอดไป แฟนแล้วและแฟนฉันน่ารักมากมาก ไม่มีวันที่ฉันจะเดินจาก
ตามเลยเอ้ย ที่หนึ่งที่หนึ่งในใจเธอคือเรา แต่ที่หนึ่งในใจเราอ่ะก็คือเธอ เหมือนกัน จบปะจบปะ ต่อไปก็ไม่อกหักแล้วใช่ครับ เพราะว่าหัวใจกำลังแบบจะสมบูรณ์กำลังจะเชื่อมต่อกันสำเร็จเฮ้ย คืนนี้จะได้ไลฟ์กับพี่แพรรี่ไหมคะ อยากดูอีก วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าหลังจากพรุ่งนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมฟอร์ก็จะเคลียร์งานอะไรเสร็จหมดละ หลังจากวันที่30 31เนี่ยฟอร์ก็จะโล่งแล้วโล่งเสร็จปุ๊บก็โอเคเคลียร์เคลียร์เสร็จปุ๊บก็รอวันที่14กุมภาพันธ์ครับ ก็จะมีเวลาว่างเยอะกว่าเดิมแล้ว เตรียมดอกกุหลาบหรือยังอนาย เตรียมดอกอย่างอื่นนะครับ ไม่เห็นพี่แพรรี่ไลฟ์เลยวันนี้พี่แพรรี่ไปถ่ายรายการของพี่ปอนนะครับ ของพี่ปอนออนนิว ลงยอทอ มีคนบอกนะว่า เออเนี่ย กลับไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิม มีคนเม้นบอกนะ อะไรที่มันผ่านมาเดิมๆอะเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนเดิมเขาบอกแบบนี้ แต่ฟอไม่อยากตอบกลับไปอะก็อยากให้เขาคิดแบบไหนก็คิดแบบนั้นไปเลยอะฟอก็ไม่อยากจะแบบไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาอะไรเงี้ย แต่ในใจฟอร์ดอะฟอร์ดรู้สึกว่าเออถ้ามันจะเป็นเหมือนเดิมก็ให้มันเป็น แต่ว่าคือตอนนี้ฟอร์ดก็แบบเออดีขึ้นในเวอร์ชันนี้แล้วอะ ถ้าแบบมันมีอะไรที่ปรับได้มันน่าจะดีกว่าเดิมอะอย่างน้อยแบบ เราก็ได้กลับมาแล้วอะเออใช่ไหมทุกคนไม่ว่าจะแบบ ยังไงก็ช่างอนาคตอะฟอร์ดก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้อะ คือมันแบบมันดีที่สุดแล้วอะทุกคนเนาะทุกคนเข้าใจฟอร์ดไหมฟอร์ดก็รู้สึกแบบอุ้ยแม่งโคตรแบบ มันก็คือมันดีแล้วอะใช่ครับ อนาคตฟอร์ดก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ใจฟอร์ดมันแบบ ใจมันเรียกร้องแล้ว ใครจะบอกว่าอนาคตจะเป็นเหมือนเดิมอะไรก็ช่างให้เขาคิดไป แต่ตอนนี้ฝนมีความสุขดีครับ